And I said I want to put gender on the illusion and that's see like
Yeah, let's do it. All right, I'll catch you guys tomorrow.
See you.
See ya.
Hey, Jacob, I'll just be a second.
How you, Jack?
You good?
Would you like coffee?
Yes, please.
Sure. Just a cup, is it?
Yes, please, yeah.
No worry.
We've actually been okay, so
Yeah, yeah, this morning there was a quite crowd.
considering you can't, yeah. You're gonna think I need this job, which I am, but you know.
Yeah.
Um, no, I um I did, I saw that Sisterhoods.
Sisterhoods.
I
They're so nice.
beautiful product. So do they deliver it to you or just drop it off?
They just put it through delivery.
Yeah, it looks like a nice one. Yeah.
That chef, Nearly Findlay.
Yeah.
Um
Yeah, right, I know who they are.
Yeah, and then um they moved on to like naturally plant dyed.
Yeah.
Like this is dyed with black beans.
It's really nice.
Yeah.
Do you need tray?
Mm, yes, please. Thanks, Tutu.
Okay. Thank you, thank you. ข้างหลังเหรอ
ปลาอ้ำขนมนั้นเรียกว่าอะไรอ่ะ
ขนมอะไรลูก สวัสดีครับ กลับมาเจอกันครับ Daddy on Duty นะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดที่หนักหน่วงจริง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็แถวที่ผมอยู่เขาประกาศล็อกดาวน์แล้ว นี่มาชูก็ไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ไหมทำไมไม่ไปโรงเรียนลูกวันนี้
เพราะว่ามันด็อกตา
ฮะ ล็อกดาวน์รู้จักล็อกดาวน์ ล็อกดาวน์คืออะไร
มีโควิด
มีโควิดเหรอ ก็เลยอดไปโรงเรียนดีไม่ดี
ดี
<laughs> ก็นี่เป็นอาทิตย์แรกที่แถวบ้านผมล็อกดาวน์ อย่างที่เห็นเลยครับร้านร้านเงียบมาก แต่ก็ยังขายได้อยู่นะแต่มันเงียบ ขายได้แค่กาแฟเฉยๆทำงานแบบขี้เกียจอะร้านไม่ยุ่ง
ป่าเขาไม่ ป่าเขาไม่แม่ไปน้องไปร้านป่าแล้วแล้วแล้วน้องมีมีแฮมเบอร์เกอร์อยู่ในแฮนน้องอยู่ป่ะ
ครับ อืมป้าจำได้ลูก แต่ก็ยังโชคดีนะครับที่รัฐบาลออสเตรเลียยังช่วยเหลือ คนไทยแบบ <laughs> แบบคนที่ยังเป็นวีซ่าที่ไม่ใช่เป็นคนที่นี่เนี่ยเขาก็ยังได้รับการช่วยเหลืออยู่ เดี๋ยววันนี้ผมผมจะมาเล่าให้ฟังว่า อย่างผมเนี่ยได้รับการช่วยเหลืออะไรบ้าง หรือว่าคนไทยทุกคนที่อยู่ในประเทศออสเตรเลียได้รับการช่วยเหลืออะไรบ้าง ผมจะพูดในเคสที่
ป้าบอก
เป็นพนักงานนะครับ กินอะไรลูก อีแมวสกปรก ผมจะพูดในเคสที่เป็นพนักงานนะครับ ไม่รวมถึงผู้ประกอบการที่ก็ยังได้รับการช่วยเหลือเหมือนกันในช่วงโควิดแบบนี้นะครับผม โอ้ บรรยากาศมันเศร้าๆไงไม่รู้ อันนี้สั่งขนมมาจากในเมืองมากิน มาชูปลาเลอะลูก เกงยีนปลาเลอะ มาชูแป๊บนึง <laughs> เกงยีนปลาเลอะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นขนมไทยหลายอย่างเลย เดี๋ยวมาแกะให้ดูว่ามีอะไรบ้าง นี่อะไรเนี่ย เป็นลิงเลยเนี่ยเฮ้อ โอเค ผมขอไปจัดการเรียบร้อยก่อน อ่ะ มาชูเดี๋ยวพาไปดูผ้าปูที่นอนใหม่ห้องน้องหน่อยสิ
โอเค
ไปดูผ้าปูที่นอนใหม่มาชูดีกว่า พอดีเพื่อนผมซื้อมาให้วันเกิดมาชู อ่ะพาไปดูหน่อยลูก ไหนไหนไหน ไหน present หน่อยสิ โอ้โห มิกกี้เมาส์เหรอ
เราชอบอันนี้เพราะว่ามิกกี้เมาส์ทำแบบนี้แล้วมันก็ funny
อืม โอ้โห สวยชอบไหมชอบไหม น่านอนจังเลยอะห้องน้องอะ ให้เขาโชว์หน่อย อ่าโอ้โห ตีลังกาได้สุดยอดมากเลย ใครสอนมาคะ
มามี
มามีเหรอ โอเค ก่อนจะไปดูว่าผมสั่งอะไรมากินใช่ไหม เมื่อสองสามอาทิตย์ที่แล้วพ่อผมส่งอันนี้มาให้ พ่อรู้ว่าผมชอบทุเรียนทอดมาก <laughs> นี่แพ็คมาเลยนะ แบบนี้กี่กี่กระปุกนะ สอง สี่ หก แปดปะ ส่งมาจากไทยทั้งหมดอ่ะ ค่าทุเรียนทั้งหมดอ่ะ สี่กิโลโดนไป สี่พัน บาท ค่าส่งอีก สี่พัน บาท สรุปทุเรียน สี่กิโลนี้ผมเอามาจากไทยมากิน แปดพัน บาท อืมรู้งานจริงๆเลย เอาไปวางไว้ลูกวางไว้โต๊ะวางไว้โต๊ะ ขอบคุณค่ะเออ อย่างที่ผมเคยบอกไปหลายคลิปมากว่าคนไทยมาอยู่ที่นี่ไม่ต้องกลัวอดจริงๆนะไม่ไม่ไม่ต้องกลัวว่าแบบว่าไม่มีงานต่อให้ตกงานถ้าคุณมีความสามารถไม่ว่าจะทำอะไรขายได้นะ ไม่ว่าจะทำอะไรได้นะมันขายได้หมดเลยในกลุ่มคนไทยด้วยกันเนี่ย บางคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอาไก่มีหยกไก่กับมีหยก เอ็ม เค มาขายที่เนี่ยผมงงด้วยมันจะไง <laughs> มาชูเคยกินในนี้หรือเปล่า
ไม่ไม่ใช่อ่ะ
นี่
อันนี้คือโรตีสายไหม
ขนม
ฝอยทองกับ
ขนมเบื้อง ดี ไอ วาย
ขนมเบื้อง ดี ไอ วาย อ๋อมันมีแป้งขนมเบื้องมาให้ด้วย มันมีแป้งขนมเบื้องมาให้ด้วย แล้วก็ ขนมเข่ง กับขนมเทียนเห็นไหมอยู่ออสเตรเลียก็ยังมีแบบนี้ให้กิน
ตา น้องชอบขนมเทียม
น้องทั้งหมดนี้ที่น้องเห็นน่ะน้องยังไม่เคยกินทั้งนั้นเลยสิ่งแรกเลยป้าอยากลอง ผมมาอยากกลับไทยไปกินอะไรพวกนี้มากเลยอ่ะจริงๆอยากมากอ่ะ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 บันนึงมาชูแต่ว่าทำไมล้างล้างมือยัง
ไม่เป็นเพลโตอ่ะ
นี่มาชู มาชูจะมาชูจะร้องว้าวเลย
ไปยืนฝั่งโน้นค่ะไปยืนกับว่า
ไม่ มี stop I said stop น้องทำได้ไหม
อร่อยไหม อืม อืม อือโรตีสายไหมทุกคนรู้กันอยู่ว่ามันอร่อยอยู่แล้ว เก็บไปก่อน อือหือ อันนี้เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะ ขนมเบื้องแยกไส้มา
ทำเอง
อันนี้โฆษณาให้นะครับผมไม่ได้เขาจ้างนะเขาชื่ออะไรเนี่ยไทยชนก บ้านขนมไทยชนก
การ
ไม่ใช่เหรอ โอ้ โห อาปากมาจู
อื้อ
อร่อยไหม อร่อยเนาะ
No, no, no!
ปลานี่ปลาใส่ปากให้อาปาก อาปากเอาวะ อ่ะ อย่ากัดมือปลาดิ
I'm not in that one. I'm not in that one.
อือหือ อือหือ
Not in that one.
อร่อยมาก
Not in that one.
อืม
เดี๋ยวป้าตัก
อืม อืมอันนี้มันหอมมากเลย ฝอยทองหอมมาก หอมเนาะฝอยทองมันหอมได้ไงอ่ะ ไม่รู้แต่หอมอร่อยอันนี้อร่อย ขนมเข่งนี่คือแบบ ผมเฉยๆนะผมจะชอบกินขนมเข่งตอนที่แบบมันแข็งแล้วหั่นแล้วก็ไปชุบไข่แล้วมาทอดนี่นี่คือแบบ ขนมเข่งนะที่ผมชอบแต่ขนมเข่งที่ผมเฉยๆ ก็ขนมเข่งธรรมดาเพราะส่วนตัวผมไม่ได้ชอบขนมเข่งละ นี่ขนมเทียน อีกอย่างหนึ่ง ถ้าใครอยู่ไทยแถวค่าทำขนมอร่อยนะเชื่อเหอะมาอยู่เนี่ยคนไทยซื้อกินกันเยอะ เพราะเดี๋ยวนี้มันส่งอะไรกันง่ายแล้วไงครับไปชิมก่อน
ไป
รสชาติดีนะแต่มันแข็งไงมันเย็นอากาศมันหนาวต้องเอาไปเวฟหน่อย อืมอร่อยอร่อยโอเค เดี๋ยวผมขอไปเตรียมตัวก่อนแล้วออกไปคุยกันข้างนอกครับ
ไม่บอกคนดูหรอว่าหมดนี่เท่ากี่บาท
อืม หมดนี่กี่บาท
ขนมห้าสิบห้า
ทั้งหมดนี่เหรอ
ขนมห้าสิบห้าไม่รวมค่าส่ง
ค่าส่งเท่าไหร่
ยี่สิบสอง
ก็เป็น
เจ็ดสิบเจ็ด
ทั้งหมดนี่เจ็ดสิบเจ็ดดอลคิดเป็นเงินไทย
เพราะนั้นแล้วกินไม่เอา
ผมตัวชอบอันนี้มาก อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ ทั้งหมดนี่พันแปด ถ้าซื้อขนมไทยกินที่ไทยเป็นพันแปดนะกินได้เป็นลังเลย อืม อืม อืม
น้องน้องน้องก็ น้องก็เร็ว
อืม หอมเนาะ ครับจะไปเจอกัน มาชูทำไมหัวเป็นฟูอย่างนั้นลูก ไฟฟ้าสถิตเหรอลูก
หันให้ป้าดูสิ
โอ้ยช่วยไฟฟ้าสถิตเหรอ
มามี
ครับผมก็ณวันที่ผมถ่ายตอนนี้นะครับเคสที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยแตะหลักหกร้อยแล้วนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นโอเคเราไม่พูดถึงเรื่องนั้นเรื่องนั้นเข้าไปพูดวันที่ผมไปฉีดวัคซีนดีกว่าตอนนี้ก็อย่างที่รู้นะครับว่าล็อกดาวน์มาถ้าสมมติในรัฐนิวเซาท์เวลส์เนี่ยเกือบจะสองเดือนละสิ้นเดือนสิงหาน่าจะสองเดือนละแต่ว่าในเขตที่ผมอยู่เนี่ย Southern Highland นะครับเพิ่งจะล็อกดาวน์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็เสาร์นี้เสาร์ที่ถึงนี้ก็จะเป็นหนึ่งอาทิตย์พอดีเป็นครั้งแรกที่เขตที่ผมอยู่เขาล็อกดาวน์ถ้าสมมติชั่วโมงการทำงานลดลงเนี่ยเหมือนผมเนี่ยชั่วโมงการทำงานยังเหมือนเดิมเพราะผมเป็นตัวหลักก่อนหน้านี้ผมก็ทำงานมาปกติถึงตอนนี้เกิดโควิดผมก็ทำงานปกติแล้วก็หนิงก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีผลกระทบเรื่องนี้นะครับเพราะว่า daycare ของมาชูเนี่ยปิดทำให้หนิงต้องทำงานไม่ได้เพราะว่าต้องอยู่บ้านดูแลลูกรัฐบาลเนี่ยเขาก็จะมีช่วยในส่วนเรื่องนี้อยู่สำหรับนักเรียนอย่างเราคือต้องบอกก่อนว่าตลาดนักเรียนในประเทศออสเตรเลียเป็นตลาดที่ทำเงินมหาศาลให้ประเทศออสเตรเลียมากนะครับผมผมเคยอ่านข่าวข่าวหนึ่งผมจำเม็ดเงินไม่ได้ว่าต่อปีเนี่ยกี่ล้านดอลลาร์ผมจำไม่ได้แต่มันเยอะมากจริงๆซึ่งคนที่สูญเสียชั่วโมงการทำงานน้อยกว่ายี่สิบชั่วโมงเลยครับจะได้รับเงินจำนวน ส่วนคนที่มีผลกระทบแบบเสียชั่วโมงการทำงานมากกว่ายี่สิบชั่วโมงนะครับจะได้เงินเจ็ดร้อยห้าสิบดอลลาร์ต่ออาทิตย์ โหคือนี่มันมันไม่น้อยนะมันมันเยอะมาก การขอการ apply นะครับ ซึ่งการลงทะเบียนขอเงินช่วยในเรื่องโควิดเนี่ยครับ มันก็ทำได้ง่ายมากเลย แค่เรามีแอปพลิเคชัน MyGov ซึ่งทุกคนที่อยู่ประเทศออสเตรเลียก็น่าจะมีอยู่แล้ว เข้าไปในแอปนั้น แล้วเขาจะมีลิงก์อีกลิงก์นึงเพื่อไปลิงก์กับ Centrelink Centrelink ก็โอ้ถ้าจะพูดเกี่ยวกับองค์กรนี้ก็ทำได้อีกคลิปหนึ่งเลย ซึ่งมันพอลิงก์กับ Centrelink นั้นใช่ไหมครับ เราก็สามารถกรอกแล้วมันก็จะพาเราไปในลิงก์ลิงก์หนึ่งที่เรากรอกข้อมูลส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นใช้ driver license ใช้วีซ่าหรือใช้พาสปอร์ตอะไรก็แล้วแต่ แต่แต่ครับผมแต่นักเรียนอย่างเราเนี่ยมันจะไม่มีบัตร Medicare Card ใช่ไหม มันทำให้การไป step ต่อไปเนี่ยมันทำไม่ได้ ซึ่งเราก็ต้องโทรไปที่ Centrelink เพื่อคุยกับเขาขอเขาทำยืนยันตัวเอง แล้วเขาก็ทำ ซี อาร์ เอ็น มาให้ไอ ซี อาร์ เอ็น number นะครับสมมติคนที่เป็นคนที่นี่นะครับ ถ้าไม่มี ซี อาร์ เอ็น number ก็สามารถทำออนไลน์ได้เลย คือเขาจะให้กรอก number บัตร Medicare เข้าไป มันก็จะลิงก์เข้าไปทำขอ ซี อาร์ เอ็น ได้ แต่อย่างที่บอกครับว่านักเรียนอย่างเราไม่มีบัตร Medicare ใช่ไหมครับ ก็ต้องโทรไปคุยกับเจ้าหน้าที่เขาโดยตรง เพื่อยืนยันตัวตนเราว่าเราเป็นเราจริงๆก็เช่นใช้วีซ่าหรือว่าใช้พาสปอร์ต number หรือว่าแม้กระทั่ง driver license ก็ใช้ได้นะครับผมก็แล้วก็เขาก็จะทำกระบวนการเขากรอกข้อมูลเขาเขาก็จะให้ ซี อาร์ เอ็น มาไอ้เลข ซี อาร์ เอ็น นั้นสำคัญมากนะเขาบอกเขาต้องให้เก็บไว้ได้ดีเลย เพราะว่าถ้าสมมติเราต้องทำอะไรสักอย่างกับ Centrelink เนี่ยเราสามารถให้ number นั้นเข้าไปแล้วก็ทุกอย่างก็จะจบเลย เขาจะมีข้อมูลทุกอย่างของเราอยู่ ซึ่งพอเราได้ number นี้มาครับเขาก็จะจัดการกรอกข้อมูลทุกอย่าง เขาก็ถาม confirm ก่อนว่าเราสูญเสียชั่วโมงการทำงานเท่าไหร่ โอเค เราจะได้อยู่ในหมวดหมู่ไหนที่จะได้ตังค์เท่าไหร่ต่ออาทิตย์ ก่อนที่จะทุกอย่างจะเสร็จเขาจะให้ฟังเงื่อนไขอะไรต่างๆ ก่อน ถ้าใครที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ไม่ต้องกลัวนะครับ เราสามารถขอล่ามระหว่างคุยได้ อันนี้ขอได้นะครับ แต่เขาก็มีการยืนยันอีกอย่างหนึ่งว่าเราสูญเสียชั่วโมงการทำงานจริงๆ หลังจากหมดล็อกดาวน์หรือว่าก่อนช่วง สามสิบ ธันวานะครับเขาให้เราไปยืนยันตัวตนที่ Centrelink นะครับ เอา payslip เอา bank account เอาพาสปอร์ตไปยืนยันว่าเราอะสูญเสียชั่วโมงการทำงานจริง ๆ เพื่อดูว่าเราไม่ได้รับเงินส่วนไหนมา อันนี้เขาก็เป็นการยืนยันเผื่อคนที่แบบยังทำงานเต็มแล้วขอเงินนะเนาะ เชื่อไหมว่าทำทุกอย่างเบ็ดเสร็จนะใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงเงินเข้าบัญชีหนิงติ้งเข้ามาเลย เร็วมากคือการทำงานการขออะไรเร็วเร็วแบบเร็วมากๆ ผมยังตกใจเลย เขาไม่ได้ช่วยเฉพาะนักเรียนนะครับ เขาช่วยคนที่เป็นคนที่นี่ด้วย แล้วเขาช่วยเจ้าของกิจการด้วย ซึ่งผมก็ถามเพื่อนที่ร้านนะว่าเขาเอาเงินภาษีพวกนี้มาเยอะมาจากไหนเขาบอกเขาไม่รู้แต่ที่เขารู้แน่ๆคือรุ่นลูกรุ่นหลานเราครับจะ ข้าวของเครื่องใช้ก็จะแพงขึ้นเขาอาจจะขึ้นพวก จี เอส ที อะไรนี้อันนี้เรื่องนี้ผมไม่เข้าใจต้องไปคุยกับนักบัญชี ก็ ถือว่าเป็นความช่วยเหลือที่ดีเลย ถ้าไม่มีความช่วยเหลือในด้านนี้นะ คิดดูว่าหนิงต้องทำงานได้แค่สองวันใช่ไหม ไหนจะค่าบ้านค่ารถค่านู่นค่านี่ก็เยอะเหมือนกันก็ ขอขอบคุณรัฐบาลออสเตรเลียมาที่นี้ครับผม คือที่เอาเรื่องนี้มาแชร์ไม่ได้แบบอยากจะอวดอยากจะคุยว่าอย่างงู้นอย่างเงี้ยแต่แค่แบบอยากจะแชร์ว่ามันเป็นด้านดีๆด้านหนึ่งที่แบบเราอยู่ต่างประเทศแล้วเรายังได้รับความช่วยเหลือจาก
Hello much.
อ่าค่ะมันแล้วเรายังได้รับความมาชูแป๊บนึงลูกแล้วเรายังได้รับความ
I'm talking to mommy.
โอเคเรามาอยู่ในต่างประเทศแล้วเรายังได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลเขามันก็รู้สึกแบบเออว่ะเฮ้ยเพราะหลายคนอาจจะมองว่าเราเป็นชนชั้นสามใช่ไหมครับแต่ชนชั้นสามได้ฉีดไฟเซอร์ฟรีนะเว้ยดูไอ้ตัวนี้ของกล้องนี้สิเหมือนไข่เหมือนเหมือนอะไรแบบงุ้งยิงเลยนี่ผมติดไมค์รออยู่จะได้ฟังชัดกันมากขึ้นโอเควันนี้วันพุธใช่ไหม วันศุกร์นี้ผมก็ไปฉีดวัคซีนเหมือนที่ผมบอกตื่นเต้นเหมือนกันนะไปฉีดวัคซีนผมเห็นผมมีรอยสักอย่างนี้ผมกลัวเข็มมากเลยนะครับ ถ้าให้สักผมไม่กลัวแต่ถ้าให้ไปฉีดแบบเป็นเข็มเป็น เป็นแบบจิ้มเข้าไปผมรู้สึกแบบ รู้สึกกลัวเจ็บอะ ไม่รู้ <laughs> ตื่นเต้นเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่ตื่นเต้นสู้ๆนะครับทุกคนโควิดมันอยู่กับเรามาจะสองปีแล้วอะชีวิตคิดดูชีวิตมาชูครึ่งชีวิตอยู่กับโควิดมาครับ แย่มากเลยอยากกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ที่ไทยมากแต่ก็ทำไม่ได้เอาใจช่วยทุกคนนะครับผมอยากมีความรู้เรื่องที่ว่าภาษีเขาเอามาจากไหนเอาไปใช้อะไรบ้างภาษีเราเสียไปผมมีคุยกับพี่ที่รู้จักแล้วแต่ก็เกิดโควิดอะไรหลายอย่างทำให้แผนเปลี่ยนหมดเลย จะไปถ่ายช่างไฟก็ทำไม่ได้จะไลฟ์คุยกันมันก็ไม่สะใจเหมือนไปตามถ่ายเขาอะไรเงี้ยขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ